สามารถกร้าวทำงานให้บิ๊กป้อมไม่ได้ทำให้พปรช บอกผู้กองธรรมนัสไม่ได้อยู่ในสายตา สามารถบอกผู้กองธรรมนัสไม่ได้อยู่ในสายตาทำงานให้บิ๊กป้อมไม่ได้ทำให้พลังประชารัฐวัวเตรียมขนสส สามคันรถพบหัวหน้าพรรคที่บ้านเย็นนี้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบเจ็ด นายสามารถเจนชัยจิตรวณิชสมาชิกพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ถึงกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐออกมาตอบโต้ให้หยุดเคลื่อนไหวท่าไม้เช่นนั้นจะตะเพิดพ้นพรรครอบสองนั้นว่าไม่ได้อยู่ในสายตาตนเพราะตนไม่ได้ทำงานให้พรรคแต่ทำงานให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคนเดียวพรรคไม่เกี่ยวเพราะตนไม่ได้มีตำแหน่งอะไรในพรรคและตนกำลังจะบอกว่าพรรคเป็นหนี้บุญคุณตนด้วยพรรคต้องขอโทษตนเพราะอย่างกรณีเรื่องมหาวิทยาลัยที่เคยมีประเด็นเกิดขึ้นก็บอกแล้วว่าตนไม่ผิดแล้วทำไมพรรคถึงออกมาบอกว่าตนผิดและรีบตรวจสอบกันตนรู้แล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังวันนี้ต้องออกมาขอโทษตนไม่เห็นมีใครออกมาขอโทษตนเลยตนไม่เคยถูกขับออกจากพรรคเมื่อถามว่าที่บอกว่าไม่ได้ให้ราคาร้อยเอกธรรมนัสและถ้าย้อนประวัติศาสตร์กลับไปได้สมัยมีข่าวว่าสงคนไปเรียนไปสอบแทนและถูกพรรคขับไล่นั้นถามว่าใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนั้นนายสามารถกล่าวว่าคนที่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ตนไม่อยากพูดถึงอดีตอยากให้มันผ่านไปตนอโหสิแต่ณวันนี้ตอนเก๋ากว่าเดิมแล้วตนไม่ยอมโง่ซ้ำสองส่วนใครจะอยู่เบื้องหลังการดิสเครดิตตอนนั้นตนคิดว่าประชาชนรับทราบแต่ถ้ายังไม่หยุดเรื่องนี้ตนจะออกมาฉาเพราะต้องให้ความเป็นธรรมกับตนวันนี้พรรคพลังประชารัฐต้องทำหนังสือขอโทษตนเพราะเรื่องนี้พลเอกประวิตรทราบดีรวมถึงนายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ทราบและตนยืนยันว่าตนทำเอกสารชี้แจงไปหมดแล้วมีเอกสารหลักฐานชัดเจนและสุดท้ายหัวหน้าพรรคก็ตั้งตนเป็นโฆษกประจำตัวพลเอกประวิตรตนยังบอกเลยว่าไม่เอาเพราะเวลาตนให้สัมภาษณ์อะไรเดี๋ยวมีการพาดพิงถึงท่านซึ่งหนังสือแต่งตั้งก็มีแต่ตนไม่เคยนำออกมาใช้เมื่อถามว่าไปอยู่ข้างตัวพลเอกประวิตรได้อย่างไรใครเป็นคนเชื่อมให้นายสามารถกล่าวว่าตั้งแต่พลเอกประวิตรยังเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคยังไม่ใช่หัวหน้าพรรคตนอยู่ทุกเหตุการณ์รวมถึงเหตุการณ์การเลือกตั้งครั้งแรกและครั้งที่สองตนเห็นหมดทั้งนี้เพื่อนของพลเอกประวิตรก็สนิทกับตนเห็นว่าตอนเป็นคนทำงานเขาก็เลยเอาตนไปฝากกับพลเอกประวิตรตั้งแต่ยังไม่ได้ก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐส่วนตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ได้นั้นคนที่ดูเรื่องนี้คือพลเอกประวิตรต้องขอบคุณพลเอกประวิตรเพราะเป็นคนให้โอกาสทางการเมืองกับตนเป็นเหมือนพ่อและเป็นยิ่งกว่าเจ้านายของตนเพราะฉะนั้นตนฟังท่านคนเดียวและเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาท่านยังโทรศัพท์มาบอกว่าไม่มีใครปลดมึงได้ไม่ต้องห่วงท่านพูดคำนี้ เมื่อถามว่าถ้าพลเอกประวิตรพูดแบบนี้ก็แสดงว่าเป็นการชนกับร้อยเอกธรรมนัสหรือไม่นายสามารถกล่าวว่าพลเอกประวิตรรู้ว่าอะไรเป็นอะไรอยู่แล้วและสิ่งที่ตนทำไม่ได้มีอะไรเสียหายตนคิดว่าพลเอกประวิตรเป็นผู้ใหญ่และเรื่องเพลงตนก็แต่งกับพลเอกประวิตรซึ่งก็เป็นเพลงระหว่างตนกับพลเอกประวิตรไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคพลังประชารัฐประเด็นคือพานกลัวเรื่องอื่นแล้วเอามาลงเรื่องนี้เมื่อถามย้ำหมายความว่ากลัวอะไรถึงเอามาลงกับเรื่องนี้นายสามารถกล่าวว่าตนไม่รู้เพราะที่ผ่านมามีนักข่าวถามพลเอกประวิตรว่าพรรคพลังประชารัฐคือพรรคเพื่อไทยสาขาสองหรือไม่และพลเอกประวิตรก็ตอบว่าไม่มีจริงๆจะมีหรือไม่นั้นตนไม่ทราบอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการเปิดตัวนายวันอยู่บำรุงเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคตนถามว่าถ้าเราเอาคนมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคได้นั้นดีหรือไม่ซึ่งในทางการเมืองจะถือว่าดีมากและยิ่งเป็นคนมีความรู้ความสามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์และมีฐานเสียงพรรคการเมืองอื่นเขาก็อยากได้และอยากเปิดตัวทุกวันแต่เขาไม่ได้อีกทั้งก่อนหน้านี้นายวันก็พูดอยู่บ่อยครั้งว่าถูกเบรกแต่กลายเป็นว่าพลเอกประวิตรอ้าแขนรับถามว่าเขาไปดีลกับใครหรืออะไม่นั้นตนไม่ทราบและมาโยนประเด็นว่าตนไปให้สัมภาษณ์สื่อที่ผ่านมาตนให้สัมภาษณ์ในนามของตนไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคเพราะตนไม่จำเป็นต้องกะแสงใครถ้าเราพูดด้วยข้อมูลจริงอสื่อเขาก็จะตามเองแต่ถ้าพูดเอาตำแหน่งมาใส่แล้วพูดไม่รู้เรื่องก็ไม่มีใครเขาตาม เพราะฉะนั้นการที่ตนวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีก็วิพากษ์วิจารณ์แบบประชาชนตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญถ้านายกเสียหายเขาก็มาฟ้องร้องตนแต่วันนี้ตนก็ยังไม่เห็นนายกมาฟ้องร้องตนแม้แต่คดีเดียวแต่กลายเป็นว่าพรรคพลังประชารัฐเดือดร้อนแทนนายกการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่ใช่เป็นพรรคขี้ข้าไม่ใช่พรรคสาขาการะไม่ใช่พรรคลูกไล่การร่วมรัฐบาลกับเขาเพราะมีเจตจำนงเดียวกันแต่ถ้าเขาทำไม่ถูกก็สามารถตำหนิได้และตนถามกลับว่าตนไม่มีตำแหน่งอะไรในพรรคและไม่มีตำแหน่งในรัฐบาลแต่ตนผู้แทนประชาชนกลับจะมาขับตนออกจากพรรคถ้าห้ามสมาชิกพรรควิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลตนก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเหลือสมาชิกพรรคสักกี่คนตนแต่งเพลงเชียร์พลเอกประวิตรและสัมภาษณ์โจมตีนายกเพราะเศรษฐกิจไม่ดีก็หวังว่าพลเอกประวิตรจะเป็นนายกแต่กลับจะมาขับตนออกจากพรรคถามว่าแบบนี้ความซื่อสัตย์จงรักภักดีอยู่ไหนรู้จักคำว่ากตัญญูเวทีหรือไม่เมื่อถามว่าถามใครนายสามารถกล่าวว่าถามทุกคนแหละที่บอกว่าตนทำไม่ถูกวันนี้ที่มาเป็นสสพรรคพลังประชารัฐใช้พลกำลังของใครถามว่าเป็นของพลเอกประวิตรหรือไม่แล้ววันนี้ทำไมถึงงอไม่อยากสนับสนุนให้พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีและถ้าวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคุณจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอย่างเดียวหรือคุณไม่อยากเป็นพรรคแกนนำหรือหรือเพราะว่าแค่ต้องการตำแหน่งที่ตัวเองนั่งอยู่แค่นั้นถ้าอยากเห็นพลเอกประวิตรเป็นนายกต้องมาช่วยและขอบคุณตนเมื่อถามถึงกรณีที่เคยโพสต์ว่าวันที่ สามสิบ กรกฎาคมจะมีการเปิดตัวอดีตสส พรรคเพื่อไทยที่เป็นหลานชายอดีตสวตัวตึงเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐตกลงบุคคลเหล่านั้นเป็นใครนายสามารถกล่าวว่าหลานอดีตสวดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมเมื่อถามย้ำว่าอดีตสสพรรคเพื่อไทยนอกจากนายวันแล้วจะมีใครมาร่วมเป็นสมาชิกพรรคพลังประชาอีกหรือไม่นายสามารถกล่าวว่ามีอีกหลายคนต่อขอเปิดวันนั้นเลยดีกว่าเพราะต้องให้เกียรติท่านเดิมกำหนดจะเปิดตัวเมื่อวานนี้แต่พลเอกประวิตรท้องเสียจึงเลื่อนออกไปก่อนผมยืนยันว่าไม่ได้ต้องการแตกหักกับใครทั้งนั้นและต้องการให้พลเอกประวิตรเป็นนายกถ้าเรามีหัวใจดวงเดียวกันมีเป้าหมายเดียวกันเราคุยกันได้และสสเราไม่ได้มีแค่สี่สิบคนแต่สสในสภามีห้าร้อยคนวันนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับนายเศรษฐาเขาไม่มองสสพรรคพลังประชารัฐแต่มันมีมากกว่านั้นดังนั้นพลเอกประวิตรมองข้ามช็อตไปแล้วและถ้าตนไม่มีของตนก็ไม่กล้าชนส่วนที่ตนโพสต์ถึงการตั้งพรรคการเมืองใหม่และมี ยี่สิบหก สสมาร่วมนั้นส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นเดียวกันคิดไว้เหมือนกันและตนเชื่อว่าถ้ามาทำพรรคใหม่นั้นรุ่งโรจน์ชวานแต่ถ้าตนออกไปถามว่าใครจะอยู่กับพลเอกประวิตรมีสส ยี่สิบหก คนที่เขาอึดอัดมีบางคนถึงขนาดยกให้ตนเป็นหัวหน้าพรรคแต่ตนบอกว่าเหนือสิ่งอื่นใดต้องให้พลเอกประวิตรเป็นคนตัดสินใจเมื่อถามว่าสุดท้ายแล้วทั้งหลายทั้งปวงจะมีความชัดเจนเมื่อไหร่นายสามารถกล่าวว่าวันนี้ช่วงเย็นตนจะนำสสจำนวนสามคันรถไปพบพลเอกประวิตรที่บ้านและพูดคุยทางการเมืองกัน